เธอจำได้ไหมวันนีอะไรที่เราควรเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เพลินในความไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้นนมได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันยังจำได้ไหม เร่งเ่าเล็กๆแต่สุขใจและออุนขนาดไหนที่เรามีกันแลกกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีในทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ยิ้ ขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปลา่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม